ครับ ต่อไปเป็นรายการที่เสนอเรื่องจริง ของชีวิตนรต ต่างพวกต่างฝ่ายกันครับ ขณะนี้เรามาดูเวลาครับ เวลา
ตั้งที่มึงกับกูก็หลุด
จึ๊บ ดูเวลาครับ
บ่เดีย
แล้ว วันนี้วันที่
27
27ครับ เรามาดูว่าชีวิตของเขาที่เข้าค่ายนรตเป็นยังไงครับ ดูครับ นี่คือนรตครับ
วันนี้เหมือน
สบายครับสบายครับ
มึงทำอะไรกันเยอะเวลานี้ฮะ
มึงดูกูมึงดูกูสบายไหม
มึ งโยนเก้าเลย กูว่ามึงโยนเก้าแต่มึงจะต่างเลยวันนี้อีกเจ็ด
มึงกำลังอิ่วเคยอยู่ไหมเลย
ไม่เคยกันจะเป็นต้มน้ำร้อนเยอะนะ
เดี๋ยวกลับเคยอยู่เนี่ย
มึงเลยบอกกูว่าเยอะตอนนี้
มึงเลยมึงเลยที่โน่นเมีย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 
เลย
เย็นเจี๊ยบเลย
เอ๊ะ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 
เมียเมียเมีย
โอ้เอ๊ะ โอ้
เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวแต่เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเรากินข้าว
กินข้าวแต่เดี๋ยวเราน้ำปลา
กินไหนกินไหน
ไปกินไม่รู้ติดได้ที่
ไม่รู้
นี่
เลย
อ้วนเจ้ากินได้อ้วนเจ้านี่
ก๋วยเจ้า
พวกจะกินคนเย็น
นี่ กินวันติดเย็นกินร้านอาหาร
ก็หนังลานหมอ
ข้าวหมูผมกินข้าวหมู
ในตัวมาไหมอ้อมมาดิอ้อมมาอ้อมมา
อ๋อกูเลย
นี่
ก็จืนนะก็จืน
จืน มึงเหลือหน้านะเนี่ยไม่มีปลางก็ไม่มีปลาง
เลยนะ
สะอาด
ไปตึ้งไปรอบน้ำปลาไปแป๊บเดียว 20
สะใจ เรื่องเดียวนี่
นาทีไปตึ้ง
เกียรติก็ต้องน้ำปัด
20 นาทีได้ครับเนี่ย
จะแต่ตีจิ๊บดู
กลับมานอนนี่แต่ได้เตียเลย
มันตีเบ็ดเลยเมื่อกี้เรา
แต่โอ้ไง
ทำไมตายที่อะไรเลยแต่มันรุ่มเลยอย่างไรไม่ช่วยได้ กินเคยเพื่อกันนะ
ผมหวังว่าตอนที่พวกคุณเลิกคลิปวิดีโอนี้กันหลังจากเราก้าวขาได้แล้วคุณจะไม่มีเรื่องมาแก้แค่เดี๋ยว
ดูอีกทีดูอีกดูไม่เป็นไร
บ๊ายบาย
โชคดีนะคุณเพื่อนทุกคน
มีให้เราเปิดมั้ง
ก็ให้อิวเกยให้โชคดี
อย่าให้เคยตายนะเดี๋ยวกลุ่มคุยตัว
ยังไงตาย มัน
คนเย็นอย่าเดือดหรือเดี๋ยวอีกทุกชมเดี๋ยวเราก็ลบไปเย็นๆนะ
แล้วก็สุดท้ายอยากบอกว่าทีนี้หนาวเย็นสบายมาก ลำปางหนาวมาก
นอนต่อนอนต่อนอนต่อ
ลา
นอนต่อ
สบาย
ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ